ศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook Center of Medical Genomics ระบุว่าโรคลึกลับอุบัติใหม่ในประเทศบุรุนดีมีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ราย ซึ่งอยู่ทางด้านแอฟริกาตะวันตกได้พบการระบาดของโรคติดเชื้อลึกลับที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อเสียชีวิตภายในระยะเวลาเพียง 24 ชั่วโมง โดยผู้ติดเชื้อทั้งหมดมาจากชุมชนเดียวกัน ซึ่งผู้ที่ติดเชื้อโรคลึกลับจะมีอาการไข้นำตามด้วยการปวดศีรษะเวียนศีรษะอาเจียนอุจจาระเป็นเลือดและมีเลือดกำเดาไหลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุรุนดีและองค์การอนามัยโลกพยายามเข้าควบคุมโรคที่คาดว่าจะเกิดจากไวรัสในพื้นที่จังหวัดบาซิโรยังไม่สามารถระบุชนิดของไวรัสหรือจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุได้มีการกักตัวผู้ที่ได้อยู่ใกล้ชิดและสัมผัสกับผู้เสียชีวิตหลายสิบคนซึ่งรัฐบาลและสาธารณสุขของบุรุนดีขอความร่วมมือจากประชาชนให้ป้องกันตนเองด้วยการล้างมือด้วยน้ำและสบู่บ่อยครั้งและหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์ป่าทั้งหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งจากผู้ติดเชื้อหรือผู้เสียชีวิตจากโรคลึกลับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคโดยในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วแพทย์ถูกส่งไปยังบุรุนดีเพื่อตรวจสอบโรคเลือดกำเดาไหลลึกลับทางตอนใต้ของแทนซาเนียแม้อาการของโรคลึกลับในบุรุนดีจะมีการคล้ายคลึงกับการติดเชื้อไวรัสอีโบลาและไวรัสมาบวกที่มีอันตรายสูงแต่กระทรวงสาธารณสุขของบุรุนดีได้แถลงการยืนยันมาว่าจากการตรวจวินิจฉัยตัวอย่างจากผู้เสียชีวิตโดยโรคลึกลับกลับไม่พบทั้งไวรัสอีโบลาและไวรัสมาบวกทางการจึงเร่งดำเนินการตรวจสอบเชิงลึกว่าเป็นการติดเชื้อไวรัสหรือจุลชีพประเภทใดที่ทำให้เกิดโรคนี้เพื่อดำเนินการป้องกันและรักษาให้ตรงจุดและโรคลึกลับดังกล่าวนี้มีความสุ่มเสี่ยงที่จะระบาดในระดับท้องถิ่นระดับประเทศหรือระดับโลกหรือไม่